ไปดูข่าวของเรือใบสีฟ้าบ้างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็มีแผนสร้างทีมใหม่เหมือนกัน
ซิตี้ ครับ
หลังจาก <laughs> ไม่ต้องสร้างแล้ว
โอ้แต่ว่าตัวนี้นี่นะ วิสัยทัศน์ในการมองนะฟุตบอลแทนใครแทนนี่นะเก่งมาก
เก่งเป๊ปใช่ไหม
เป๊ป กวาร์ดิโอล่า
จริง
ใครจะเป็นเควินเดอบรอยน์เรานึกไม่ออกนะเรานึกนั่งนึกไปเขาพวกนี้เขาวางแผนกัน3
จริง
ปีอะ
ใช่ แล้วก็ที่แต่ตอนนี้แผนที่เขามองคือเขามองว่าเดอบรอยน์เอาจริงๆเก่งนะ แล้วก็เป็นคนสำคัญของทีมด้วยแต่ ค่าเหนื่อยแพงและตอนนี้เริ่มเจ็บบ่อยละเจ็บบ่อยละ
เจ็บบ่อยอายุเยอะ 3 ข้อแล้ว
นะคะ พวกเขามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ค่อนข้างเรื้อรังเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยู่เรื่อยๆเลย ทีนี้ก็เลยมองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตอนนี้วางแผนที่จะดึงทางด้านของจามามูเซล่าเนี่ยเข้ามาแทนเดอบรอยน์นะคะ แล้วก็
อย่างโหดอะ
คือถ้าได้มานี่
ไม่ต้องคิดเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับอยู่กับเป๊ปและนักฟุตบอลพรสวรรค์แบบนี้โอ้
อืม
กระฉูดแน่นอน
ค่ะ
วางแผนแบบนี้นี่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าคงไม่น่าจะไปจากพรีเมียร์ลีกเร็วๆนี้แน่ๆระยะยาวทั้งนั้น
ใช่ คือเขามองว่ามูเซล่าเองก็มีเขาเรียกอะไร รูปแบบการเล่นที่คล้ายๆกับเดอบรอยน์นะคะ แล้วก็ โดยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะมาเป็นแกนหลักของทีมได้ในอนาคตมาเป็น
Playmaker อะไรแน่นอน
playmaker ของทีมได้
ครับ
นะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอันนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเป๊ปให้ความสนใจแล้วทีมระดับแมนซิตี้นะ
ครับ
คุยกับบาเยิร์นก็น่าจะไม่ยากนะ
ก็ถ้าจะเอามูเซียล่างัดเขาออกจากบาวาเรียเนี่ยต้องเป็นเงินระดับ
ระดับเยอะอ่ะ
วางกิโลอ่ะ
ต้องเยอะอ่ะ บอกเลยอ่ะ show me the money อ่ะ
โอ้ถ้าเป็นซิตี้ทีมที่บาเยิร์นโก่งได้นะผมว่าเกิน120นะ
โอ้โห
จริงๆคือวันนั้นจำไม่ได้ว่ามูเซียล่ามีข่าวกับมาดริดก่อนเลยมาดริดอ่ะผมฟันธงไว้ว่า
อืม
80-85 บาเยิร์นคิดได้แต่ถ้าระดับแมนซิตี้อ่ะที่ทีมเก่าคุณซือเคยทำงานด้วยกันนึกออกปะมันจะมีแบบการต่อรองผมว่าต้องจบประมาณ120
อืม ค่ะ
ล้านยูโรอ่ะในมุมมองผมนะไม่รู้คุณผู้ชมที่แฟนแมนซิตี้
อืม
Sport Corner เยอะนี่ คิดว่าเท่าไหร่ถึง
จะยอมขาย
หรือว่ามี
อุ้ยมีแฟนแมนซิตี้เราเยอะอ่ะอยากได้ไหมมูเซล่าใครจะไม่อยากได้
คนอื่นไหม โอ้เหมาะ
มูเซล่าเนาะ